ครับก็ สวัสดีครับผมวรัญยูเนาะ
ค่ะ
ชีวิตตัวเองก็ มาเจอกับเซอร์นิตินเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างหนักหนาสาหัสอยู่เพราะตัวเองเนี่ย
อืม
ไป หาโรงพยาบาลเพราะตัวเองเนี่ยป่วยบ่อย
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอเนี่ยหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายสภาวะเราไม่รู้เป็นยังไง
อืม
เวลาตอนกลางคืนมันจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันมันจะไข้
ค่ะ
มันจะเป็นไข้แล้วตัวเองรู้สึกว่าวูบวูบบ้าๆยังไงก็ไม่เข้าใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญเนี่ยผมเนี่ยรู้จักกับกับหมอที่เป็นส่วนตัวก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ลองลองตรวจเลือดดู
ค่ะ
ก็บังเอิญพอตรวจเลือดปั๊บเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพี่ยูพี่ยูมีปัญหาเกี่ยวกับภาวะมะเร็งแล้วนะ
อ๋อ มะเร็งที่ไหนคะพี่
อ่ามะเร็งลำไส้ก็คือค่า
ลำไส้
ซี เอ เนี่ยของมะเร็งลำไส้มันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มามาตรฐานเนี่ยค่า ซี เอ เนี่ยมะเร็งลำไส้มันต้องอยู่ศูนย์ถึงห้าแต่ของผมเนี่ยมันโดดไปเยอะ
ของพี่เท่าไหร่ตอนนั้น
อ่าอุ้ยเยอะครับเยอะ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 
อืม
เยอะแต่ว่าไอ้ตัวเลขนี่ก็คือหมอก็บอกว่าเยอะนะอยู่ผมก็เลยไปรักษากับหมอโดยตรง
แต่ ค่ะ
ที่สกลนครเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญก็คือ
ค่ะ พี่เป็นคนสกลใช่ไหมอ๋อค่ะ
ใช่ใช่จริงๆเป็นคนสงขลาแต่ว่าไปอยู่สกลนครก็เกือบสามสิบปีละ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ก็ไปไปรู้จักผมสนิทกับหมอเยอะ
อ๋อ
ก็เลยไปรักษาหมอที่ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็หลังจากรักษาเนี่ยผมก็มารู้ตอนหลังว่าหมอก็รู้สึกว่าจะเป็นมะเร็งเหมือนกัน
เอ้า <laughs> เหรอเออ
อ่า มันเป็นอย่างนั้นก็เลยตัวเองรู้สึกว่าหมอก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วหมอเนี่ยยังยังยังจะไม่ค่อยหายเลยแล้ว
ค่ะ
ตัวเราจะหายเลยประมาณนี้
ค่ะค่ะ
ก็เลยมาเจอ
เซอร์เนติน
ใช่ผลิตภัณฑ์โดยน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาก็แนะนำโดยที่แนะนำโดยผมเนี่ยบางนั้นไปปั่นจักรยานแล้วก็วูบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อวูบ
อ่าวูบวูบลงนะฮะวูบวูบปั๊บเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็ลงส่งโรงพยาบาล
อ๋อค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลเนี่ยผมก็อยู่อีกสองวันผมก็ไปทานอาหารแล้วก็วูบอีก
ค่ะ วูบอีกครั้งที่สองค่ะ
อ่าวูบอีกครั้งที่สองแล้วหมอก็เลยบอกว่ายูคุณเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยคุณเนี่ยอ่าอยู่ได้ไม่เกินสี่ชั่วโมง
อืม
ผมก็เลยลงเฟซนะฮะลงเฟซลงไลน์เพื่อลาเพื่อน
เหรอคะโอ้ยขนลุกเลยค่ะพี่ยูค่ะอ๋อค่ะ
อ่าลาเพื่อนฮะลาเพื่อนเสร็จแล้วก็มาเจอน้องหน่อย
ค่ะ
โดยที่รู้จักกันโดยบังเอิญ
ค่ะ
นะครับน้องหน่อยว่าเป็นไรพี่ยูประมาณนี้ก็อธิบายก็ฟังเป็นอย่างนี้บอกอ๋อเนี่ยทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดิพี่แต่ด้วยความที่เราเนี่ยไม่เชื่อ
ค่ะ
เพราะเราไม่เชื่อกับของพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ก็เลยอ้าวบังเอิญก็ไม่มีทางเลือก
ค่ะ
นะฮะก็เลย
ลองกินดู
พอทานตัวนี้ก็รู้สึกว่าดีดีแล้วสุดท้ายชีวิตตัวเองก็เนี่ยดีอย่างที่เห็น
ค่ะ
อ่า
พี่ยูทานไปกี่ชุด
โอ้เยอะนะ
ตอนนั้นอ่ะ ไม่ไม่ครั้งแรกค่ะ พี่ทานกี่ชุดที่ตอบโจทย์อะค่ะ
อ่า อ่าตอบโจทย์ก็คือที่เห็นนะครับก็คืออยู่ประมาณชุดแรกนี่แย่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ชุดแรกเนี่ยห้องน้ำเนี่ยอยู่นิดเดียวเนี่ยโอ้โหเจ็บทรมานมาก
กระทุ้งใช่ไหมคะ
โอ้ใช่เจ็บเจ็บแล้วก็โทรศัพท์ไปหาน้องหน่อยว่า
อ๋อ ค่ะ
หน่อยเธอเอาอะไรมาให้พี่กินเนี่ยแล้วก็อาจารย์ออสเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ออสก็พยายามพูดให้เราฟังเพราะเราเนี่ยมันมีโรคเยอะเพราะผมป่วยมาเนี่ยสิบกว่าปีแต่เราไม่รู้ว่ามีโรคอะไรบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
ในร่างกายเราโดยที่หาหมอก็หาไม่เจอบ้างอะไรประมาณเนี้ยก็มาเจอตอนหลังๆก็เลยก็บอกว่าเอ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็บมาก
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ความเจ็บตรงนี้ก็เริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆก็น่าจะตอบโจทย์ที่สุดน่าจะชุดที่สาม
ชุดที่สามตอบโจทย์ใช่ไหมพี่ไปตรวจกับหมอครั้งสุดท้ายชุดที่เท่าไหร่คะ
ใช่ใช่ เอ่ออุ้ยนานแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าผมป่วยจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ผมหนักก็คือประมาณเดือนเมษา
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็คืออยู่ประมาณน่าจะก่อนปีก่อนปีเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก่อนปีเนี่ยก็หมอก็เลยบอกว่าเราเนี่ยก็ก็ไม่ไม่เป็นไรนะ
โอ้ไปตรวจไม่เจอเซลล์มะเร็งเลย
ไม่เจอไม่เจออะไรอ่ะไม่ไม่ไม่เจออะไร
สุดยอดมากเลยนะต้องขอบคุณเซอร์นิตินเนาะ
ก็เลยถือว่าโชคใช่ก็ถือว่าโชคดี
พี่ยูที่ทำให้เราได้รู้จักกันด้วยค่ะ
ใช่ใช่
พี่ยูเป็นคนสกลนครเดิมทีอยู่ที่
สงขลาใช่
สงขลานะคะแล้วแต่งงานหรือเปล่าคะ
อ่าก็อ่า
แฟนเป็นคนสกลไหม
แฟนไปตกตกตกหนองอาหารแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ภาวะที่เราป่วยตอนนั้นนะก็เลย
อ๋อหนองหาน ค่ะค่ะ
อ่ามีความรู้สึกว่าจะจะห่างห่างกันนิดนึงก็ห่างกันนะครับ
ค่ะค่ะก็ ก็ต้องแสดงความยินดีนะคะกับพี่ยูนะคะผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีโรคอีกหลายโรคที่ตามมาเยอะมาก
โอ้เยอะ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 ครับ
วันนี้ไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมคะ
ก็ดีว่ะก็ดู
สุขภาพแข็งแรงโรคทั้งหมดหายไปหมดละไม่เหลือละ
ก็ดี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 แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เราถามว่าเราป่วยมาเป็นสิบปี
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ถามว่าให้มันหมดเนี่ยมันก็คงมีอะไรที่เรายังไม่มั่นใจ
ค่ะ
ผมก็เลยทานไม่หยุด
โอ้สุดยอด
คือทานน่ะทานจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ทานทานจนเป็นเจ้าของ center ใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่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 จนกว่าชีวิตจะหาไม่เอา
<laughs> โอ้สุดยอดค่ะขอบคุณพี่ยูมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะกับข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะ
ครับ